เมื่อไหร่ที่ประเทศเปิดตอนนี้เราเหลือเวลาอีก3 วันเองใช่ไหมคะ
ครับ
ป้องกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้หน้ากากบางคนอาจจะเหลือแค่เพียงแค่1ชั้น
อืม
ขอเป็น2ชั้นขั้นต่ำนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์ที่ล้างมือก็ขอว่าต้องเยอะกว่าเดิม
ครับ อืม
ยอมมือเปื่อยอะค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็แนะนำว่า ออกไปข้างนอกกลับมาบ้านอาบน้ำสระผมทุกครั้งทุกวันเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า
ไม่งั้นช่วยอะไรไม่ได้
เนาะถ้าเราทำป้องกันดีอะไรแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการช่วยป้องกันเราป้องกันตัวเองอีกระดับหนึ่งให้เรารอดปลอดภัย
ใช่ค่ะ อีกอย่างที่ป้องกันได้นะคะขอเตือนอย่างหนึ่งเลยคือ
ครับ
ออกไปทานข้าวข้างนอกโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวข้าวหรืออะไรริมทางที่เห็นช้อนส้อมอ่ะ
อืม
คุณบอมเคยเห็นว่าช้อนส้อมที่มันอยู่ในกล่องอ่ะ
ครับพี่
ตะเกียบที่วางอยู่ข้างนอกอันนี้ค่ะคือสิ่งที่จะเป็นตัวนำเชื้อได้มากที่สุด
อ๋อฮะ
เราเคยระวังลูกบิดก็แล้วลิฟต์ก็แล้วใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้มันเข้าปากเราเลยด้วยอะเนาะ
ตรงเนี้ย เราลืม ถูกต้องอ่ะข้อเต็มๆเลย
อ่ะก็ระมัดระวังกันไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ พี่ปลาย
ใช่
ปีใหม่เนี้ยเราจะได้เฉลิมฉลองกันไหมหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ
อืม
อยากจะฉลองและปีใหม่เตรียมพร้อมเห็นว่าตอนเนี้ยศบคเคาะแล้วนะฮะให้จังหวัดกระบี่พังงาภูเก็ตที่เป็นพื้นที่สีแดง3จังหวัดภาคใต้1พฤศจิกายนนี้
เออ ค่ะ อืม
ดื่มเหล้าปาร์ตี้สังสรรค์กันได้แล้วพี่
คือเตรียมรับนักท่องเที่ยวกันเต็มที่
เตรียมพร้อมเลยใช่
ถ้าเขาปล่อยขนาดนี้ก็แสดงว่าเขาเตรียมตัวเอาไว้